สัจจกะนิครนทบุตรชวนเจ้าลิชวีไปฟังการโต้วาทะ สมัยนั้นเจ้าลิชวีประมาณห้าร้อยพระองค์ทรงประชุมกันอยู่ในหอประชุมด้วยกรณียกิจบางอย่าง ครั้งนั้นสัจจกะนิครนทบุตรเข้าไปหาเจ้าลิชวีเหล่านั้นแล้วได้กล่าวกับเจ้าลิชวีเหล่านั้นอย่างนี้ว่า ขอเจ้าลิชวีทั้งหลายจงไปด้วยกัน ขอเจ้าลิชวีทั้งหลายจงไปด้วยกัน วันนี้ข้าพเจ้าจักสนทนากับพระสมณะโคดม ถ้าพระสมณะโคดมจักยืนยันตามคำที่พระอัสสชิซึ่งเป็นพระสาวกรูปหนึ่งที่มีชื่อเสียงยืนยันแล้วแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจักฉุดกระชากลากพระสมณะโคดมไปมาด้วยคำต่อคำ ให้เป็นเหมือนบุรุษผู้มีกำลังจับแกะที่ขนยาวที่ขนแล้วฉุดกระชากลากไปมาฉะนั้น หรือให้เป็นเหมือนคนงานในโรงสุราซึ่งกำลังวางเสื่อลำแพนสำหรับรองแป้งสุราผืนใหญ่ในห้วงน้ำลึก แล้วจับที่มุมลากฟาดไปฟาดมาฉะนั้น ข้าพเจ้าจักสลัดฟัดฟาดพระสมณะโคดมด้วยคำต่อคำให้เป็นเหมือนบุรุษผู้มีกำลังซึ่งเป็นนักเลงจับถ้วยที่หูแล้วสลัดฟัดฟาดไปมาฉะนั้น ข้าพเจ้าจักเล่นงานพระสมณะโคดมเหมือนนักกีฬาเล่นกีฬาซักป่าน ให้เป็นเหมือนช้างที่มีวัยล่วงหกสิบปีลงสู่สระโบกขรณีที่มีน้ำลึกแล้วเล่นกีฬาซักป่านฉะนั้น ขอเจ้าลิชวีทั้งหลายจงไปด้วยกัน ขอเจ้าลิชวีทั้งหลายจงไปด้วยกัน วันนี้ข้าพเจ้าจักสนทนากับพระสมณะโคดม บรรดาเจ้าลิชวีเหล่านั้นบางพวกกล่าวอย่างนี้ว่า พระสมณะโคดมจะกล่าวแย้งถ้อยคำของท่านสัจจกะได้อย่างไร ที่แท้ท่านสัจจกะกลับจะกล่าวแย้งถ้อยคำของพระสมณะโคดม บางพวกกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านสัจจกะเป็นอะไรจึงกล่าวแย้งพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคได้ที่แท้พระผู้มีพระภาคกลับจะทรงกล่าวแย้งถ้อยคำของท่านสัจจกะ ครั้งนั้นสัจจกะนิครนทบุตรมีเจ้าลิชวีประมาณห้าร้อยพระองค์ห้อมล้อมได้เข้าไปยังกูตาคารศาลาป่ามหาวัน สมัยนั้นภิกษุจำนวนมากกำลังจงกรมอยู่ณที่กลางแจ้ง ครั้งนั้นสัจจกะนิครนทบุตรเข้าไปหาภิกษุเหล่านั้นถึงที่จงกรมแล้วถามว่า ท่านผู้เจริญบัดนี้พระสมณโคดมอยู่ณที่ไหน พวกข้าพเจ้าปรารถนาจะพบพระสมณโคดมพระองค์นั้น ภิกษุเหล่านั้นจึงตอบว่า อคิเวสนะ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเสด็จเข้าไปสู่ป่ามหาวันประทับพักกลางวันที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่ง ลำดับนั้นสัจจกนิครนทบุตรพร้อมด้วยเจ้าลิจฉวีจำนวนมากเข้าไปสู่ป่ามหาวันถึงที่ที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ แล้วทูลสนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้วจึงนั่งณที่สมควร แม้เจ้าลิจฉวีเหล่านั้นบางพวกถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร บางพวกทูลปราศัยแล้วนั่งณที่สมควร บางพวกประนมมือแล้วนั่งณที่สมควร บางพวกประกาศชื่อและโคตรของตนในสำนักของพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่สมควร บางพวกก็นั่งนิ่งอยู่ณที่สมควร